สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียวจะพามาชมบ้านไม้สองชั้น ที่แบบประยุกต์นะคะ ประยุกต์ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แม่เพรียวมารีวิวเด้อนี่นะคะ เป็นบ้านไม้สองชั้นธรรมดาแล้วนี่แหละค่ะ แต่มาประยุกต์ทำใหม่ตกแต่งใหม่ เป็นบ้านของเจ้าของผักหวานนี่แหละค่ะ รั้วเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะรั้วเพิ่นนะคะ จะเป็นรั้วแบบไม้ฉลุไม้ฉลุนะคะ งามค่ะ แล้วก็ใส่แบบอีกันศาสตร์เป็นไม้อัดไม้เชอร่านะคะ ตีเป็นระเนง ตกแต่งใหม่เป็นระเนงกันแดดกันฝนกันอะไรค่ะ เบื้องต้นผักหวานก็ท่วมเท่าบ้านเพิ่นเลยค่ะ ผักหวานป่าที่เพิ่นมาปลูกในบ้านนะคะ กำแพงบ้านเพิ่นก็จะทำเป็น ก่อปูนครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ฉลุครึ่งหนึ่งสวยงามนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวแม่เพรียวจะรีวิวชั้นล่างนะคะ ว่าเป็นยังไง มาชมกับแม่เพรียวนะคะ ข้างบ้านเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะไม้ฉลุแบบนี้นะคะ นี่เป็นไม้ฉลุ แน่นหนานะคะสวย สวยค่ะสวยค่ะทำเป็นประตูรั้วแบบนี้ก็สวยนะ ประตูรูดของเพื่อนก็ จะเป็น จะเป็นฉลุเหมือนกันนะคะ เออเออได้จังเปาะได้จังเปาะ ได้จังเปาะได้จังเปาะ เดี๋ยวสิทำเล็บอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะ ข้างบนเพิ่นก็จะเป็นอีฉลุบันไดเพิ่นก็จะเป็นฉลุฉลุมาเลยค่ะ สวยเพิ่นทำสวยนะคะ เดี๋ยวจะถามเพิ่นว่างบหมดไปเท่าไหร่แล้วบ้านหลังนี้ เป็นบ้านไม้สองชั้น มาอี ดัดแปลงทำใหม่ ขอรีวิวบ้านเธอเนี่ยเด้อ ขอรีวิวดูว่าไอ้งบบ้านเธอน่ะสร้างหมดเท่าไหร่เป็นบ้านไม้สองชั้น นะคะบ้านเธอจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ โมดิฟายใหม่นะคะเป็นบ้านไม้สองชั้น นำมาดัดแปลงทำใหม่ก็สวยงามนะคะสวยงามค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กันศาสตร์กันแดดเพิ่นจะตีเป็นอีอลูซิ่งนะคะเป็นอี เป็นชั้นเป็นชั้นลงมาค่ะสวยงามแต่ข้างในหรูนะคะบ้านเพิ่นหรูนะข้างในนะ หรูค่ะ นี่นะคะ ไม้ละนงไม้ละแนง ตีแบบสวยงามค่ะสวยงามมาก จากบ้านไม้สองชั้นธรรมดามาทำแบบ แบบสวยอะค่ะมาทำแบบ modify ใหม่ทำแบบ หรูหรา กระเบื้องเพิ่นก็จะปูเป็นแบบนี้นะคะ ลายเย็นตาเลยบ้านเพิ่น นี่นะคะ จะลายเย็นตามาก อันนี้ก็เป็นอีกกระเตาะผักหวานแม่เพียว กระเบื้องเพิ่นสวยค่ะสวยสวยสวย ดูฉลุเพิ่นค่ะดูฉลุเพิ่น ข้างล่างนี่ฉลุข้างล่างนี่พอรู้ราคาอยู่บ่เจ้าของบ้านว่าจำได้ไหม เพราะว่ามีคุณแม่ทำอย่างเดียวเนาะ แต่ก็เติบได้หน่อยเนาะ เติบหนึ่งนะเนี่ย
โอ้หลายตังค์อ่ะ
เออ ฉลุนี่น่าจะ ฉลุนี่น่าจะอยู่ไหมร้อยเจ็ดสิบต่ออันนึงอะ แล้วมันร้อยแปดสิบต่ออันนึง
ไม่มั่นใจ
ประมาณนั้นแหละเนาะร้อยห้าสิบต่ออันนึงนะคะน่าจะประมาณนั้นแหละ ร้อยห้าสิบก็นานเลยนะตามที่แม่เพียวไปดูตอนที่แม่เพียวทำบ้านนะ แต่ตอนนี้จะได้หรือเปล่าแม่เพียวกับบลูค่ะ เพิ่นก็มาประยุกต์ทำใหม่นะคะ จากบ้านไม้ธรรมดาแล้วก็มาประยุกต์ดัดแปลงแบบสวยค่ะ สวยเลยสวยสวยยอมรับว่าสวย นี่ค่ะประตูรูดเพิ่นก็ กึ่ง กึ่งเหล็กกึ่งไม้ฉลุ งามค่ะงามงามยอมรับเลยว่างาม ข้างบนเพิ่นก็จะตีเป็นเอระแนงกันแดดกันฝน ยื่นออกมาอีกนะคะ ยื่นออกมาอีก อ๋อลืมไปว่า ตากผ้า ราวตากผ้าเพิ่นอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ
อาศัยแดดไง
เออ มารีวิวบันไดขึ้นบ้านเพิ่นเด้อนี่สวยค่ะสีนี้
สูงค่ะ
เออสวยสวยเป็นสีแบบ
มันสูงจ้า
สีเป็นดีเป็นสีอะไรคะกระเบื้องเนี่ยคะเป็นสี เป็นอิฐเป็นสีอิฐสีอะไรแบบนี้เนาะสีนุดนุดเนาะสีกะปิสวยสวย เลือกเองไม่ลายเนี่ยแล้วว่าแบบไหน แล้วคุณยาย
เลือกเอง
แล้วว่าเธอเลือกมาโทรมาแล้วเธอเลือกเองบ่
เลือกเองแหละ
นี่นะคะเป็นแบบนี้
มันเป็นบันไดบันไดมันเป็นไม้ไม่ใช่ปูนก็ต้องใช้สีไม้เลย
เออนี่ค่ะแบบนี้เป็นฉลุฉลุทั้งหลังเลยนะคะบันไดราวบันไดเพื่อนก็ไซเอไซแบบฉลุ นี่ค่ะสวยสวยสวย เฉพาะเอบันไดแม่บันไดนี่ก็เติบได้นี่ ห้าพันไม่อยู่นะคะเพราะว่าบ้านแม่เพียวบ้านของแม่แต่ก่อนนะ บันไดนี่บันไดแม่บันไดลูกบันไดแบบนี้นะคะหมดเงินไปห้าพันบาทนะคะ เฉพาะทำบันไดกับขั้นแค่นี้นะคะ เพราะว่าใช้ไม้อย่างหนาหนาค่ะไม้ไม้หนา มันจะแพง ไม้บันไดแม่บันไดเนี่ย สวยค่ะของเพื่อน เพื่อนนี้มาอีก ประยุกต์ทำใหม่หมดเลยจากบ้านธรรมดาเป็นแบบหรูอะหรูได้เลยอะ เพียงแต่ว่าเฮามีเงินบอแค่นั้นเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องของเพื่อนนะเนี่ย
โลกอ่ะ
ห้องของเพื่อนนะคะเนี่ย ติดแอร์ เป็นห้องของเพื่อนนะ ก็ลูกชายอยู่คนเดียวค่ะ เพื่อนก็ อันนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่คนเดียวอ่ะ กระเบื้องลายนี้สวยมากกระเบื้องลายนี้เนี่ยเย็นตามากเลยค่ะ คักขนาดเลย
มันรก ของเยอะไปหน่อย
อืม ห้องน้ำเพื่อนก็จะมีอันนี้ห้องอะไรคะเนี่ย
ห้องเก็บของ
อ๋อนี่คือห้องเก็บ
ปิดประตูห้องน้ำก่อน
เออ เดี๋ยวแป๊บนะ นี่ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระของเพื่อนค่ะ กระทัดรัดหน้าอยู่นะคะบ้านเพื่อนนะ ยอมรับเลยมาเฮ็ดประยุกต์ใหม่หมดหนึ่งงามคักค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายของเพื่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ชั่งน้ำหนักเพื่อนค่ะ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้ข้างหลังเพื่อนเพื่อนก็จะทำเป็นไม้ระแนงค่ะให้แบบแสงแดดเข้ามาค่ะเป็นแบบนี้นะ กั้นรอบเลยค่ะงามค่ะงามอีหลียอมรับเลย แบบนี้นะ เป็นที่ซักพงซักผ้าของเพื่อนนะคะนี่ บ้านเพื่อนนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนอีตีแบบอีระเบียงออกมาข้างข้างนอกก็ประมาณประมาณสองเมตรนี่แหละค่ะนี่ ทำที่ไว้พงไว้ผ้าของเพื่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องพิเศษของหนุ่มโสดเพื่อนตัวนี้นะหนุ่มโสดเพื่อนค่ะ รู้สึกว่าเพื่อนจะลงสีเขียวนะนี่เขียว เขียวสว่างสว่างค่ะจะตรงกับกระเบื้องเพื่อนเลย สีเขียวสว่างสว่างกะกะคะเนเอเอมาประยุกต์เอบ้านล่างนี่ หมดแสนหนึ่งอยู่ไหมเฉพาะล่าง
บ้าเหรอเนี่ยแค่ขอบเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยตีออกมาเนี่ยเนี่ยแสนนะเนี่ย
บอก
เนอ
แค่แค่ชายคายืดออกมาเนี่ย
ใช่ใช่
ยังไม่ทันได้รวมปูนปานยัง
แสนจ้ะ
กระเบื้องอีกเนาะตารางวาเท่าไหร่เขาปูนเนาะ เฉพาะไอ้เพื่อนบอกว่าเฉพาะชายคายื่นออกมานะคะยื่นอีเดี๋ยวไม่เพียวออกมาน้องบอกว่ายื่นออกมาเฉพาะไอ้รอบนอกแบบนี้ที่ตีเป็นระเนงที่ไม่เพียวถ่ายตะกี้นะหมดไปแสนหนึ่งแล้วนะคะยังไม่ทันได้ร่วมแบบ กระเบื้องกระเบื้องอะไรแบบนี้ค่ะกระเบื้องนี่ก็ต่างหากตีตีตีสองแสนเกือบสามแสนนะค่าแรงเนาะ
เออ โอ้บ้านหลังนี้หมดเป็นล้านเลยนะไปเล่นไป
เออชั้นล่างมันเฮ็ดรูเด้ เพราะมันเน้นช่วงล่าง หมดเติบอยู่นะคะ ประตู
สักทองนะจ๊ะ
ประตูประตูไม้สักเพิ่นบอกไม้สักนี่บานหนึ่งแพงใช่ไหมนี่
อืม
ไม้สัก
บันเนี่ยเรียบๆมาสองหมื่นอยู่ป่ะน่ะ
ประตูนี่
เออ
เนี่ย สั่งเขาทำบอกแล้วว่าซื้อมาสำเร็จเลย
สั่งท
ส่วนมากมันจะเป็นคือตาคำคนนี้เนาะเขาเฮ็ดเนาะ เพราะว่าของอาตูแต่ก่อนก็อยู่เฮือนใหญ่ของยายหันกะตาคำได้ก็จะไอ้เล่ได้เฮ็ดได้ เน้นไม้ดูค่ะนะไม้ประดูนะ แพงเฉพาะมงกบพันก็เติบหลายหมื่น
ำน่ะไม้สักทอง
เออโอ้ แล้วแล้วโต๊ะกินข้าวนี่เหรอเธอ นี่โต๊ะกินข้าวนี่ก็น่าจะเป็นไม้ประดู่นะคะดูจากลายเพิ่นนี่เติบนะเคยถามคุณยายอยู่วันนั้นอ่ะ เกือบ หลักเกือบสองหมื่นอ่ะประมาณนั้นอ่ะที่ได้ยินแว่วๆแกพูดวันนั้นนะ หนักค่ะหนักมากแม่เพียวยกจนบ่ได้นะคะนี่
หนักแล้ว
หนักอีหลีค่ะนี่เก้าอี้นั่งนี่นะ มากินข้าวยกจนบ่ขึ้นค่ะท่านผู้ชม จนบ่ขึ้นค่ะ นี่ค่ะสวยมาก สวยค่ะสวย บ้านชายโสดค่ะอยู่คนเดียว เติบอยู่